Music instrument.
สวัสดีครับทุกคน เราชื่อพี่คอนดักนะ ทุกคนชื่ออะไรกันบ้างครับ อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะ วันนี้พี่คอนดักจะชวนทุกคนมาเรียนรู้เรื่อง เครื่องดนตรีสากลในแต่ละประเภทกัน ไหนไหนไหน ทุกคนรู้จักเครื่องดนตรีสากลอะไรกันบ้างเอ่ย แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเครื่องดนตรีสากลเนี่ยสามารถแบ่งได้ถึงห้าประเภทกันเลยนะ งั้นวันนี้พี่คอนดักจะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องประเภทเครื่องดนตรีสากลในแต่ละประเภทกันเลย เอ๊ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องประเภทที่หนึ่งเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเสียงของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันออกไป แต่เราสามารถจัดเป็นประเภทใหญ่ๆได้จากลักษณะของเสียงที่คล้ายคลึงกัน และลักษณะของเครื่องนั่นเอง ฟังแค่นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลย เริ่มจากประเภทที่หนึ่งกันเลย นั่นก็คือประเภทเครื่องสาย string instruments เครื่องสายคือเครื่องดนตรีที่เกิดเสียงโดยการดีด หรือการสีที่สายที่มีขนาดต่างกัน ทำให้เสียงสูงต่ำนั่นเอง ส่วนที่ทำให้เกิดเสียงออกมา นั่นก็คือคันชัก วันนี้พี่คอนดักจะพาไปรู้จักกับเครื่องสายประเภทสี่เครื่องแรกกันก่อนเลย เริ่มจากเครื่องแรก คือ หนึ่ง ไวโอลิน ทุกคนรู้ไหมว่าไวโอลินเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดของเครื่องสายกันเลยนะครับ เพราะไวโอลินเป็นเครื่องสายที่มีขนาดเล็กที่สุดนั่นเอง ไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีเอกในวงออเคสตรา จะมีทั้งหมดสี่สายด้วยกัน เสียงของไวโอลินนั้นจะมีเสียงที่แหลมและต่ำปานกลาง มีเทคนิควิธีเล่นต่างๆมากมายกันเลยทีเดียว ทั้งการสีและการดีดให้เกิดเสียงนั่นเองครับ เอาล่ะ เครื่องดนตรีต่อไปที่เราจะพูดถึงกัน จะมีลักษณะคล้ายไวโอลินเลย แต่แต่แต่เครื่องดนตรีเนี้ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าไวโอลินนั่นเอง นั่นก็คือ วิโอลานั่นเอง แต่เอ๊ะในเมื่อพี่คอนดักได้ให้ไวโอลินเป็นน้องเล็กสุดไปแล้ว ต่อไปเราจะให้วิโอลาเป็นพี่คนรองละกันนะครับ ลักษณะของวิโอลาเนี่ยเหมือนกับไวโอลินกันเลย แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่า มักใช้เล่นประสานเสียงกับไวโอลินในวงออเคสตรานั่นเองครับ เครื่องต่อไปที่พี่คอนดักจะพูดถึงนั่นก็คือ วิโอลอนเชลโล เครื่องนี้พี่คอนดักขอให้รับบทเป็นพี่คนกลางละกันนะ เชลโลเนี่ยจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าวิโอลามาก จึงจำเป็นที่จะต้องตั้งเครื่องไว้กับพื้น และนั่งสีบนเก้าอี้ และบางครั้งเราก็จะเรียกสั้นๆกันว่าเชลโลนั่นเอง เครื่องสุดท้ายในเครื่องสายประเภทสี นั่นก็คือพี่ใหญ่สุดของเรานั่นเองครับ จริงๆแล้วเบสหรือดับเบิลเบสจะเล่นได้สองแบบนั่นก็คือทั้งสีและดีด แต่ส่วนใหญ่จะใช้คันชักมากกว่า จึงจัดอยู่ในประเภทสีนั่นเอง แล้วทำไมถึงต้องเป็นพี่ใหญ่กันล่ะ ก็เพราะว่าเครื่องดนตรีนี้มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนั่นเอง และใช้เล่นในวงออเคสตรา แต่จะเล่นเป็นแนวเบสหรือแนวต่ำสุด และมักใช้เล่นแนวทำนอง ชื่อเต็มๆของเบสนั่นก็คือดับเบิลเบส ต่อมาเราจะพูดถึงเครื่องสายประเภทดีดกัน ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าเครื่องสายประเภทดีดจะมีเครื่องอะไรกันบ้างนะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกับพี่คอนดักกันเลย พี่คอนดักจะขอเริ่มจากฮาร์ปก่อนเลย ฮาร์ปเป็นเครื่องดนตรีที่มีมาแต่โบราณ เกิดเสียงโดยการดีด จะมีสายทั้งหมด สี่สิบสาม สาย มีเพดัลเจ็ดอัน ที่ใช้เท้าเหยียบเพื่อปรับเสียงให้เป็นไปตามบันไดเสียงต่างๆ ให้เสียงสดใส มีเสน่ห์นั่นเองครับ เครื่องสุดท้ายที่พี่คอนดักจะพาไปเรียนรู้พร้อมๆกัน นั่นก็คือกีตาร์ กีตาร์เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในการดีด เพื่อทำให้เกิดเสียง และกีตาร์มี หก สายด้วยกันนั่นเองครับ
String Instruments Game.
เกมที่พี่คอนดักจะนำมาให้ทุกคนได้เล่น นั่นก็คือเกมทายเงาของเครื่องดนตรีนั่นเองครับ เรามาลองทายกันดูสิว่าในเงาจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรกันบ้าง แต่พี่คอนดักจะจับเวลาให้ทุกคนได้มีเวลาคิดแค่ ห้า วินาทีเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูเงากันเลย
Three, two, one.
เอาล่ะ หมดเวลาแล้ว ใครทายถูกกันบ้างนะ งั้นพี่คอนดักจะขอเฉลยเลยแล้วกันนะ นั่นก็คือเชลโลที่จัดอยู่ในเครื่องสายประเภทสี่นั่นเองครับ ทายถูกกันหมดอีกแล้วใช่ไหมล่ะ เก่งมากเลยครับ ต่อไปจะเป็นเกมทายเงาเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นของเครื่องดนตรีประเภทอะไร ทุกคนต้องลองทายกันดูเอาแล้วแหละ
Three, two, one.
เอาละสิ หมดเวลากันแล้วนะครับทุกคน มีใครทายถูกกันบ้างว่าเครื่องดนตรีเครื่องนี้ จัดอยู่ในเครื่องสายประเภทอะไร งั้นพี่คอนดักขอเฉลยก่อนแล้วกันนะ นั่นก็คือฮาร์ปที่จัดอยู่ในเครื่องสายประเภทดีดครับ เป็นไงกันล่ะ มีใครทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย โอ้เก่งกันทุกคนเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นเกมทายเงาของเครื่องดนตรีสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาดูซิว่าจะเป็นเครื่องดนตรีของประเภทอะไรกัน พี่คอนดักก็จะมีเวลาให้ ห้า วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเกมกันเลย
Three, two, one.
โอ้หมดเวลาแล้วนะ มีใครทายถูกกันบ้างไหมเอ่ยว่าเครื่องดนตรีนี้จัดอยู่ในเครื่องสายแบบไหน อ่า งั้นพี่คอนดักก็ขอเฉลยเลยแล้วกันนะ นั่นก็คือกีตาร์นั่นเอง ที่จัดอยู่ในเครื่องสายประเภทดีดครับ โอ้โหทายถูกกันหมดแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไงกันบ้างครับ ทุกคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเครื่องสายแตกต่างกันยังไง ต่อไปพี่คอนดักจะพาไปเรียนรู้เรื่องเครื่องดนตรีประเภทอะไรกันเนี่ย ถ้าทุกคนอยากรู้ งั้นเราไปเรียนรู้เรื่องเครื่องดนตรีประเภทเครื่องต่อไปกันเลยครับ